จิตอาสาอำเภอจอมทอง นำยา มาให้ลูกไข้ ครับ
สวัสดี ชื่อนายนภัสกรสุริยะ อายุ หกสิบเอ็ด ปี ตอนนี้ป่วยเป็นพาร์กินสัน เริ่มป่วยตั้งแต่ปี ห้าห้า ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด ปีแล้ว รับยาของแม่มดกัญชา ครั้งนี้ครั้งที่สี่ ต้องขอขอบคุณแม่มดกัญชามาก อาการของโรคตอนนี้ก็รู้สึกว่า เบาลง อาการก็คือถ้ากินยาของโรงพยาบาล ยาออกฤทธิ์แล้วจะมีอาการสั่น แต่ถ้าถ้ายาหมดฤทธิ์แล้วก็จะนิ่งแบบที่นั่งนี่ที่เห็นนี่ ถ้าได้กินยาของแม่มดกัญชาแล้ว อาการสั่นน้อยลง อาการเหวี่ยงสั่นน้อยลง คราวนี้ก็ขอขอบคุณแม่มดกัญชาที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอด ขอบคุณครับ